สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็มาพบกับช่องหนูนาแอนก้ากันในไอ้กรีแต่วันนี้จะไม่ค่อยร่าเริงหน่อยนะ เพราะว่าฝนตก เราก็เลยต้องใส่ร่มมา วันนี้เราอยู่กันที่ โรง การไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง ไปจับมือกับพี่มาสคอต
อ่ะไปลูก เวลาดอกบัวตองมันมามีมาเนี่ย มันน่าจะสวยมากเลยเนาะ
พ่อเขาชี้ทำไม
ถ่ายรูปคู่กับช้างเหรอลูก
ใช่
<laughs> โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ฟ้าหลังฝน ที่นี่นะคะจะมีอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ
คิดว่าพ่อกลัวตั้งแต่เกิดแล้วนะ
ที่มีพื้นที่ที่ไม่รู้เท่ากี่ไร่แหละแต่ว่า
รู้ไหมทำไม ตัวพ่อก็สูงอยู่แล้วอ่ะ
กว้างใหญ่มาก แล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มที่จะหยุดตกแล้ว นะคะ ทิวทัศน์สวยงามร่มเย็นเลย
ว้าว
ลมเย็นสบายมาก เพราะว่าอยู่ที่สูงถึง 34 ฟุต เป็นไงคะ โอ้ สูงมากเลยเห็นไหม นี่คือเจ้าตัวมาสคอต ถ้าเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ตัวใหญ่เบ้งเลย ตอนนี้ เหลือตัวนิดเดียว ตัวนี้ชื่อว่านกกระรางหัวขวาน หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เอง แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ มันชื่อว่าอะไร ชื่อว่านกเด้าดินทุ่งใหญ่
แม่ไปดูนกอีเสือสีน้ำตาลสิ
ไป โอ้โห ไหนดูสิ
เนี่ย
ชื่ออะไรนะคะ
นกอีเสือสีน้ำตาล
นกอีเสือสีน้ำตาล หน้าตาเป็นยังไงล่ะเนี่ย
น่ารักแล้วหนูเดาด้วยว่าตัวเล็กมาก มาดูที่ตัวนี้กันบ้าง
ชื่ออะไรคะ นกประหลอดสวน
นกปลาหลอดสวนใช่ สวัสดีนะคือชื่อว่านกกระแตน้อยธรรมชาติ
ธรรมดาดีไหม
แม่นกกินแมลงตาเหลือง สีชมพูสวน นี่ไง สวน
สวน
โอ้นี่สวนสมุนไพรนะคะเนี่ย
พ่อมานี่หน่อย
มี ต้นนี้คือมะขามป้อม นกยอดหญ้าสีดำหรืออีกชื่อนึงเรียกว่านกขี้ม้า
ชื่อทางวิทยาศาสตร์มีชื่อว่า Nicholas Curis ไม่รู้แหละจำไม่ได้
เกี่ยวสิ
วิเศษด้วยนะทุกท่าน
หนูอยากดูชื่อนกตัวนี้นะ
มันมีลักษณะพิเศษด้วยนะทุกท่าน ดูสิมาดูข้างหลัง
ที่หน้าคล้ายๆเพนกวิน
มันหางยาว
เพราะว่าเกสรแน่นเลย
เพราะมันเล็กเหมือนกระดุมแล้วมันก็เป็นสีทองไง ไปดูกันต่อ นี่เหมือนใบเลย ดู นี่มันเครื่องปั้นดินเผา อ้าว หนูเพิ่งไปดีเครื่องปั้นดินเผามา
นี่คือเครื่องปั้นดินเผา ที่ปั้นมาจากดินนะเหนียว ที่ถูกเผา
นี่นำไปเผา แล้วเขาก็มาทำให้ได้รูปทรง
ว้าว มัสคอตอีก2ตัว
โอ้ ใช้ยางรถยนต์ทำทั้งนั้นเลย
แม่เราเข้าไปเล่นก่อนได้ไหม
ของเล่น ไม่หิวแล้วเหรอคะ
ทางนั้น
ต้องหลีกเลี่ยงทางดินลื่นหน่อยเพราะตรงนี้มีคนเลื่อนลงไปแล้ว
อือหือ ตรงนี้ใช่ไหม
มาโยกเยกอะไรเนี่ย มันดูโยกเกินไปดูพี่ว่า
ว้าวตรงนี้มีโคลนด้วย
ลุย
นี่นะครับก็คือด่านสุดท้ายโหด ที่คุณติ๊นนะจะต้องผ่านไปให้ได้
เจกาตดเด็ก
ท่านคณะกรรมการก็ต้องตามไปถ่ายด้วยนะครับ
แต่คุณ แม่ขอจับหน่อยเยอะหนูจะข้ามไปเลย
เขาก็มาถึงเส้นชัยโรมาเนียแล้วนะครับ
ไม่ไม่ใช่
เขาได้รับรางวัลเป็นบิ๊กไบค์ทั้งสองคัน ดูเหมือนอีกคันหนึ่งจะใหญ่เกินไปสำหรับเขานะครับ
ได้มาแล้ว
ที่เขาจะได้รับบิ๊กไบค์
เก้า เก้า
โอ้ดูเหมือนอันนี้จะสูงไปนะครับ
เล่นดูแหละ
ยี่สิบรา ไปที่ด่านแรกเขาต้องผ่านบ้านอันสูงชันนี้
ไม่ใช่บ้านหรือมั้ง
ดูเหมือนมันจะเป็นเชือกนะครับ งั้นท่านคณะกรรมการ ต้องขอผ่าน
เด้
และนี่นะครับก็คืออุโมงค์ที่ผ่านไปได้โรมันดูเหมือนตรงนี้มันจะมีหินเรียงเป็นรูปหอยสวยงามด้วยนะ ดูเหมือนจะมีฟอสซิลยักษ์ของไดโนเสาร์ด้วย วันนี้นะครับ ผม นายทองประสิทธิ์ราชชู เราจะมาถ่ายรายการเกี่ยวกับฟอสซิลไดโนเสาร์อันใหญ่ ดิฉันชื่อเด็กหญิงตินนาแก่นเพชรและพิธีกรอีกคนคือ เด็กหญิงเทจิราแก่นเพชรนะคะขอตัวลา
เขื่อนแม่ขาม ตอนนี้เป็นขากลับจากที่ สวนเฉลิมพระเกียรติ EGAT นะ
แต่ถึงวันนี้ผมไปหันที่ว่าเกิดผมขึ้น แต่ตัวเนี้ย